หยุดทำอย่างนี้ ถ้าไม่อยากผมเสีย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทการีทรงศักดิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนุ่นนะคะ ตอนนี้อาชีพเป็นนักศึกษาค่ะ แต่ก็จะไปมีทำพาร์ทไทม์บ้างเป็นบางครั้งนะคะ รายได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 นะคะ สถานะนะคะ สถานะโสดค่ะ อาศัยอยู่ในเขตสมุทรปราการนะคะ คติประจำใจนะคะ ก็คือไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งค่ะ สิ่งที่ชอบนะคะ เป็นคนที่ชอบทำสีผมมากค่ะ ชอบออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปเรียนรู้สิ่งต่างๆข้างนอกค่ะ พฤติกรรมนะคะ เป็นคนที่ชอบไปทำสีผมทุกเดือนเลยค่ะ เมื่อโคนผมดำเพิ่งเริ่มขึ้นหรือว่าเมื่อสีผมเริ่มเฟดนะคะ ก็จะเป็นคนที่นัดร้านทำผมทุกครั้งค่ะ ที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในสีผมของตัวเองแล้วก็จะไปทำสีทันทีค่ะ แล้วก็ชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือเดินทางไปมอ แล้วก็กลับบ้านนะคะ หรือก็จะมีออกไปเที่ยวบ้างเป็นบางครั้งบางคราวหรือว่าแล้วแต่สถานการณ์ตอนนั้นนะคะว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงว่างที่จะไปเที่ยวต่อไหมหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไปต่อไม่ไหวแล้วก็จะกลับบ้านค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ปัญหาที่กำลังพบเจอนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาเข้าร้านทำผมเลยค่ะ ถ้าต่างจากเมื่อก่อนที่รู้สึกว่าทุกเดือนจะต้องเข้าร้านทำผมนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คือด้วยความที่เวลาเรียนเรามันมากขึ้น ตารางเรียนมันแน่นขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีเวลาน้อยลงกว่าเดิมค่ะ ส่วนไลฟ์สไตล์นะคะ เป็นนักศึกษาที่ชอบออกไปข้างนอกค่ะ ชอบทำสีผม ชอบเปลี่ยนสีผมทุกเดือนนะคะ แล้วก็ชอบออกไปเที่ยวนี่คือชีวิตประจำวันที่ชอบมากๆค่ะ ส่วนสิ่งที่ชอบนะคะก็คือชอบย้อมผม ชอบฟอกสีผมค่ะ แล้วก็ชอบลอน ชอบหนีบผมค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะให้ผู้สมัครบอกเหตุผลในการที่สมัครเข้าร่วมโครงการ แล้วก็มีแนวคิดไหนของโครงการที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
เหตุผลที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เพราะว่าอยากใช้ผลิตภัณฑ์ทรีทเมนต์หอมเกตค่ะ ที่ช่วยฟื้นฟูผมที่แห้งเสียหรือว่าผมร่วงด้วยค่ะ จากกระบวนการการคัดสรรจากสารสกัดที่มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งรู้สึกว่าโครงการนี้ดีตรงที่ว่าให้คนนอกสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้ด้วยค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติได้เป็นผู้ชนะของแคมเปญนี้มีภารกิจอะไรที่ต้องทำให้สำเร็จไหมคะ
ก็คืออยากให้ผมกลับมาสวยมีน้ำหนักแล้วก็ไม่ชี้ฟูค่ะ รู้สึกว่ามันดีนะคะ อย่างหนึ่งก็คือเหมือนสนับสนุนของไทยด้วยกันเองค่ะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นออร์แกนิกนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันคำว่าออร์แกนิกสำหรับในความคิดเรารู้สึกว่ามันดีต่อเส้นผม แล้วก็มันดีต่อทุกคนนะคะทำให้แบบว่าบางคนแพ้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ผู้สมัครพูด keyword ให้หน่อยค่ะ
อยากสวยอยากเครซี่ก็มาซี้กับเราสิ 2024 ค่ะ
ก่อนจบให้ผู้สมัครทำท่า signature ของกลุ่มเราโชว์กล้องให้หน่อยค่ะ จะเป็นหัวใจครึ่งดวงข้างขวาค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
Beautiful hair is beautiful.